ขอยให้เรื่องนี่ไงนายสัตว์พอเห็นกูโดนอ่ะเอาดิเรืองไอ้สิพี่ตาแม่งจ้องกันเซ็ตหยอกกูว่ะตาไหนพี่ตาอย่ามาทูอ่ะเรืองเอาดิพี่เปิดพี่เปิดให้เราฟังดิพี่เปิดให้เราฟังไอ้เรื่องไม่ได้ยินเหรอไอ้เรื่องไม่ได้ยินนะอันนี้นี่นี่นี่เมื่อกี้เจมจ่ายแล้วหกแสนอ่ะแล้วครับจ่ายแล้วเดี๋ยวลบลบชื่อให้เลยใส่เลยเนี่ยรอหน่อยรอหอยเบินดูไว้นะครับได้ข่าวก็สดนะ เซ่อด่อ้มสอง่อสไข่ไรเนี่ยย้เยอรู้โตได้เยอะเ้แม็กสดตอนนี้มีมื่นแแล้วเพื่อนมีมื่นแม็แล้วนแดีม่อไดเอาบอกอกแนอกม่เ เดีด๋ยวพี่รักชัดไอวิต้าเน่อยวิต้าอะไรดอปอะไรพี่ขอแอดดอปครับช่วยช่วยเคลียร์ให้หน่อยเคลียร์มารวมหน่อยจะเก็บแล้วจะไปตีสกูถ้าตีไม่พลาดก็เดี๋ยวจะขึ้นเอ็มเคทูหนึ่งกระบอกวันนี้ฉันเบอร์กระสุนอะไรพี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิร์จีได้ไหมขอไปเคลียร์ก่อนไอ้นี่ก่อนได้ไหมกระสุนมีเยอะไม่ต้องห่วงเดให้เบิร์ดอยู่ละมีหม <1, S 1> ื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแม็กว่าคืนมันไปหน่อย เออไม่เป็นไรเลยคบเป็นสุดหนาลงๆตรงมึงเอามีเก้าร้อยเหรอเอาไปให้ครบพันดีแล้วก็ไม่ต้องแจกใครแล้วเวลาจะแจกเอาไว้จนตัวมาแปดสิบพอมาแปดสิบพอเออไม่ต้องแบบจนกูไม่อยู่จริงเพราะกูจะแจกไปก่อนเป้าแปดแสี่แปดสี่อ่าเพื่อนที่เหลืออยู่กูหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแม็กนะจะตีบาพาก้าต่อน่าจะได้เพิ่มอีกขอขอไปขายขอไปขายได้ไหมครับพี่ไม่เป็นไรไม่เไรไเป็นม่เออขอไอ้ดอกมาหน่อยเราจะไปตีสกูไอ้เร็วๆขอได้ได้รอบเช้ารอบรอบบ่ายเลยต้องรอมั้ง สี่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 อันน่ะ่กลงนะครับทำไมพี่เต็มไพ่ไม่มีอะไพ่ห้าเกมสาเล่นอันนี้ได้หรอเล่นกับมาประกาซื้อเซเว่นเลยไม่พี่ไม่มาเนี่ยไม่มาปากกาเดี๋ยวจะได้เล่นปากฉลามครับเปอร์เซ็นต์เยอะเพราะว่าเขามีแต่แค่ปากฉลามอยากให้มึงเล่นกับเขาแบบสนุกสนุกรอบ้านยังไม่มาเนี่ยรอบรอบรอบเนี้ยรอบยังยังครับพี่ยังีมาตอนหลังไอ้ดอกปะพี่อย่างนี้เก้าหนึ่งห้าครับเราจะจับคู่กับใครครับ ไปก่อนเล่นใช่ป่ะผมเล่น9.5 9.5บีจีเหมือนเดิมป่ะชิวคนเดียวใช่ใช่ตกลบจากคู่บีจีสิจบแล้วลองตีกูดิพวกเราตีกูดิมันแรงอยู่ว่ะแล้วไปไม่ได้จะถล่มบ้านบีจีนะโคตรเบาเลยชิปอี๊ะโคตรเบาเบาชิปแต่มันแต่มันขี้นะเว้ยอะไรไอ้หลบไอ้หลบว่าอยู่ใครอีกเพื่อนเร็วกระเป๋า4.2กระเป๋าได้ไรครับนี่เว้ยล้ำหรือเลื้ยนเอาให้ดี พี่มใครพูดอะไรปะ9.5ครับพี่เฉียนครับวันนี้อันนี้ถามแทนน้องๆครับว่าไปคืออาทิตย์นี้เราตีทางอาทิตย์ครับเราต้องจ่ายเงินแกงไหมไม่ต้องจ่ายยกให้พี่เฉียนเยกอะไรครับ9.5น้องๆดีๆเพมดีไม่ถามกูเลยถมแงูไม่ถามกูเลยอ่ะทำไมอ่ะเป็นไรวะทำไมอ่ะทำไมวะไม่มีตังค์เอาไว้ไม่ไร ไม่หลงเดี๋ยวดี๋คืนกันไม่ไม่คืนกันหลงไม่ต้องห่วงมันมีแล้วหลงมีห้าสิบเจ็ดล้านเพื่อนตอนนี้นี่หว่าอ๋อไอหลงไม่หนี่หว่าให้แก๊งเล่นไปดีกว่าอยู่เอ่อเจ็ดล้านนี่นีเอาคืนไปก่อนเอาคืนไปก่อนเอาคืนไปก่อนเลยเพราะว่าเงินมันมันพอแล้วเพื่อนตอนนี้ไม่มันกลมๆห้าสิบล้านไงก็จะคืนมื่อห้าสิบล้านก่อนเลยไงเพื่อนโง่เงี้ยเออคือห้าสิบล้านแล้วก็จะบไม่ไม่ไม่ติดมึงแล้วแล้วก็ติดเกียร์แค่สามสิบล้านสุดท้ายหมดแล้วมาละมาละพี่เีมเพี่หี่เป็นอะไร เออเม่อไรอะชีวิตเกินร้อยเหรออย่าทเรื่องไอสัตว์มแล้วพ่เมก็ขี้เป๋าเพมร้อสิด้วยเฮ้ยก็ขี้ตัไว้ใครเป๋าตั้งกามาดูไใ้ทำแตอนแกมี้อห่สีหกกครับเอาไว้ก่อนเถอะเผื่อมันมีต้องอะได้เพื่อนได้ะพี่จนกระเป๋าอะไรเ่ครับเออกระเป๋าเก้าถึงห้าครับหนึ่งสีหกใช่ปะแกงอะไรเมื่อคืนต่างเอะไวมีต่างอะไรใช่เอ่อฟอเรซี่เมื่อคืนไงเพื่อสีิมเจ็ดล้านไง เขากู้ไปอะไรนะกู้ไปสี่สิบล้านดอกเจ็ดล้านเขากู้แต่ตอนสมัยแรกๆเลยพี่จาจะเปิดต่อไปที่แบงก์กู้ไปเป็นเดือนนะเอามาเอาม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 าไว้ได้เลยไว้ได้เลยไม่ไม่หลงทางงัดุจงัดเอาองจาไปเพื่อนของแอดด็อกเอามาเลยครับของแอดด็อกเอามาให้หมดเลยเอาไหมพี่แอดด็อกเพื่อนจะไปค้าให้ก่อนเลยทีเดียวได้เขี่ยเกี่ยวกันเท่อนั้นอ่ะเจ้าทีหลังอ่ะของแอดดอกเอามาหมดเลยครับเรยวๆของแอดด็อกบ้านเอาให้หมดทำยนั่นเนาะโตมันก็บักก็ขายไม่ได้ ไอ้เข็มเข็มไหนวะกระจาบ้านหมดแล้วเรอปะมีไหมขอรับอยู่ใครอีกไหมแต่ถ้าถ้าถ้าไปคาร์ดันได้อสามหลังอ้าวแล้วขอให้รับอยู่ใครอีกไหมเอามาก็ได้เดี๋ยวไปงัดมึงไปคาร์ดมาใครมีกล่องเอาเหรอเซียนเหรอเออเสียนเซียนเสียนเผื่อเอเอามาตัวนึงสี่หลังเอ๊ะมีถ้าเอเอามาตัวนึ่งเผื่อหน้าตีได้ได้ได้สองกระบอกถ้ากูตีได้พลาดนะได้สองกระบอกได้เอใหม่ตัวนึงพี่เชนพี่ขอจีบเพื่อนพี่แบบมีตีมีตีแล้วอ้าไม่มีจีบเพื่เหรอไอ้ไอ้ดุก มีเกมคนเกมให้พี่อ่ะไอสัตว์กินอะไรพี่อะไรล่ะกระเป๋ากูคขีวได้จากกล่องหกสองเซลกับใบกัญชาเพื่อนไม่มีกัญชาเลยเอ้าไอ้ที่หนอนไหวมาไวสัตว์ไอ้ที่กระดิชชายเออแยส่งไอ้พรมแดงว่าไงทองเงินเงินเงินที่จะาทองค้างเดี๋ยวเจ้ทองให้หลังจบสตอรี่นี้แล้วกันนะครับได้แค่นั้นอัปเดตย่อก่อนอัปเดตย่อก่อน ต่หอยเบลหวยนี่ไม่เกี่ยวนะหอยเบลหวยเมียวให้แล้วเปล่าเลยเอาให้เข็มเลยเกี้ยก่อนเอาไปคาบทีเดียวเนื่อตอนนี้ที่ติดทุกคนติดแก๊งล้อมหนึ่งเปิดบัญชีหลังมาแป๊บมีพรเหดดแพทยี่สิบห้าเหรียญเงินห้าแสนจอร์วินล้านหนึ่งสิบทิศแสนหนึ่งไอโชกุนสามล้านไปซะละเมียวสามล้านสามแสนเบลสามล้านหกแสนไปพล่โฮลี่ แร่แดงห้าสิบแร่ฟ้าสองร้อยเบยี่สิบแปดกล่องเตียววุฒสีร้เงินล้านเจ็ดเหรียญแพทร้อยสาสิบเหรียญวิต้าสองล้านแปดกล่องเตียววุฒิสี่ร้อยห้ากล่องไวเบยเี่สิบห้าเหรียญแร่แดงร้อยแล่ฟ้าสี่ร้อยเหรียญแพทสามสิบเหรียญทองล้านแปดเจมหกแสนบาก้าสามแสนเหรียญแพทสิบห้าเหรียญล้อสองแสนเหรียญแพทสิบเหรียญดุกสามแสนพี่ขอข้นคเมื่อกี้เจมหรือเฟมนะเมื่อกี้เจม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 หกแสนมีเท่านี้ครับ ใครพร้อมจะจ่ายเอามาจ่ายได้เลยแต่ใครยังไม่พร้อมจ่ายให้เวลาเร็วๆหลังจากมีดติ้งเข้ามาเคลียร์กันเจมเจมเท่าไหร่นะเจมหกแสนเจมค่าเลยเจมเป็นค่าที่เหมือนมาบ้างไม่มาบ้างอะไรสักอย่างนี่แหละที่จดไว้อ่ะหกแสนเออใช่โอ้สวยอ่ะจ่ายได้เสียเสียจะได้ใช่ที่เจมไม่มาจดไว้หมดเลยเพราะว่าตอนนั้นไม่ไม่มีใครบอกอะไรโค้ดรมูเพื่อนของอาริยากระเป๋าเจมหกแสนบาก้ารสามแสนดุกสามแสนเนี่ยมาเคลียร์ก่อนเลยหล่อสองแสนเนี่ย กระเป๋ากระเป๋าไม่อยู่พี่9-5กระเป๋าไม่อยู่รู้เรื่องไม่มีครับโอเคดูเคลียร์ได้ครับผมไม่หลังพิทติ้งครับโอเคลบชื่อดูออกแล้วจากบัญชีดังมาไม่มีแล้วไอโจไปไหนวะโจสิบทิศแสนหนึ่งจอร์วินล้านหนึ่งมียังเจ๊แสนพี่ถ้าจเจ้าทองไ้เป็นของได้นะครับของจอร์นวินล้านหนึ่งน้องชายสิบทิศแสนเดียวได้เลยดีเลยได้ก็แดงได้9-5รับหมดได้ครับได้ครับไม่ไม่ตอนนี้ยังทำยังไงคโอเคโอเคสัวเจบ6แสนสิบทิศแสนเดียวสิบทิศน้าจะมีแล้วบ ไอ้กิบเหม่อหน้าบ้านผมเลยฮะหไอเดี๋ยวพี่ฉันฉันนี่พี่โทรพี่โทรอยู่ข่าอะไรวะขอขอถุยอะขอเยี่ยเงินแก๊งตอนนี้มันจะไม่ค่อยมีเลยไม่เอารอก่อนเยี่ยช็อตจัดเลยช่วงเนี้ยเยี่ยได้โหแล้วนี่ท่วมหัวเลยติดเกียร์สามสิบล้านติดหลงห้าสิบล้านเก้าหนึ่งห้ามันว่ามันบอกมันมันทวงกูทุกวีทุกวันมีบ่นกูด้วยดอกเก็บเข้าแก๊งทำไมเพื่อนทำไมบังเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเจมเก้าหนึ่งห้ามาเปิดมาเปิดเฟซดูดิ เออได้เพ so so hey, uh ื่อนพี่ตาเขาสองเขาพี่ตาเขาสองความถึงมึงอ่ะพี่ตาเหรอใช่เหรอเออตาตัวจริงเลยเอ้าไม่เชื่อเปิดดูดิยังมาทูดบ้างพี่ตาอย่ามาทูดบ้างเหรอยังมาทูดเลยตัวจริงตัวจริงใส่ไข่เลยเลยให้ฟังฟังเลเรื่องจริงว่ะเรื่องเฮียบ้กพูดเล่นอ๋อใช่หรออ่ะนมงฟังมาฟังเฮียตัวจริงว่ะเอดบินดูไว้นะครับได้ข่าวสดนะ เัืเตต่อสุดต่อ้นอซีรสสองหมใส่ไข่อลไนี่ไอ้เหี้ยไปตบไฟเลี้ยวให้กูด้วยไอ้เหี้ยเพ่อพีขอมาเราเราตักแป้งก่อนเยอะรัวเยอะรัวดดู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 วูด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 ูไูดูดดู่ดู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 ดปดู ใช่เดี๋ยมึงแทงไปสามเรื่องเฮยเบิร์เบอร์ดูไว้นะครับไปเลยได้ข่าวว่าสดนะเซ็ตหยอดเซ็ตสองมาฟื้นบ่กซีมอสต่อมาพักกาบบลาเดี๋ยวให้เคลียร์ทีเดียวมันเหลือประมาณสองนาทีได้ดูไว้นะครับทีหนึ่งนาทีได้ข่าวว่าสดนะเดี๋ยวเซ็ตหย่อนเสร็จวิลลอกะลักกอดไว้สองข้อใส่ข้างในเปออคด๊อกกับไอ้นี้ที่ใครอ่ะกเลาะติ๊กอกนี่เข็มพี่เข็มที่เข็มพี่ตาแป๊บสองเข็มขอหน่อยเฮียพีตาแบ้งเฮียตบไฟเดียวให้กูด้วยเมื่อกี้เฮียได้ได้ดอนวะตบไฟเลี้ยววด้ย เกมนี้ไหนแชมป์เปิดรับพี้ตาด้วยพี่ตาจ้องจะเล่นกูอยู่เหรอใช่ไหมล่ะวะพี่บางตอนแรกผมได้ยินพี่เรืองพูดว่าเฮ้ยกลับมาช่วยยิงหน่อยควายเฮียเรืองนี่ไงนะสั่งพ่อ้กูโดนอ่ะเอาดิเรืองไอ้สิบพี่ตาแม่งจ้องจะแซดหยอกกูวะตาไหนพี่ตาโยมาทูตู่ะเรืองเอาดิพี่เปิดพี่เบิรให้เรืองฟังดิพี่เปิดให้เรืองฟังไอเรืองไม่ได้ยินเหรอไม่ได้ยินเหรออันนี้นี่นี่นี่เมื่อกี้เกมจ่ายเราหกแสนอ่ะ แล้วครับจะแล้วเดี๋ยวลบลบชื่อให้เลยไข่เลยเนี่ยรอเดียวรอเอสบินดูไว้นะครับได้ข่าวว่าสดนะเส้นต่อสุดต่อคู่กองซีมอสองห่อใส่ไข่เลยเนี่ยรู้เสียรู้โตได้เหี้ยอะย่าสกับกัวสดกับกัวไอเร็วไปดิไอแซมไอเร็วไปไอเร็วไปแล้วพี่ไม่ต้องห่วงแต่เด็กแต่เด็กกูไม่เคยเสียแซมน้องเปแล้วอะไรพี่คืออัดคลิปส่งสารทาลบคืนให้กูหน่อยดิ โดนโตด้วยแซมน้องมีเรื่องวะยิ่งอยู่ยากย่าหรือช่วงเนี้ยกูจะไม่มีเรื่องแล้วไอ้เฮียพี่ชายพี่ชายใหญ่จะยิงก่อนเลยไม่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 เฮียเกินไปทำอย่างเงี้ยแซมเสียไม่ได้ว่ะแซมไอ้เฮียตรงเฮียเนี้ยเขาเปนไอ้นี่ถึงพี่ขนาดนี้เลยนะว่าแซมน้องมึงยอมหรอเขาเขาส่งมาหาพี่เลยเหรอพี่เออแซมมึงยอมหรอน้องผมว่า ไม่ยอมนะพี่ปล่อยผมไม่ไม่เอาเอาไม่เอาต้อเอาต้อเอาพี่เอาผมไม่เอาวะพี่พี่บอกไปเลยอย่ายีหยงองต้องเขื่อปั่นอะฮะอย่ายีฮิ้ยอะอ่่วาไงนะครับ915ครับ915นี่ใครโวยนายจอนอะเอาเฮ้ยสิบเคลียร์ยอดครับสูบมีสูบผัวมึสีดำอ่ะแซมเดี๋ยวพี่ส่งสคริปต์ให้ไม่ต้องพูดอะไรแล้วมึงจัดให้กูเลยดิ ลองของเหมือนเห็บเหมร์นเดย์รอบนั้นนะพี่แจ๊คเออลองของลองของกับกูลัวไอแซมเอาคืนเลยงานนี้ต้องมีใครสักคนเจ็บไอแซมขอเหมือนตอนนู้นด้ลยไอแซมขอแบบกวนตีกวนตีเหมือนตอนไอพวกนี้มันไม่รู้จักเหล็กคูดชาร์ปดิวะนี่พี่ผมว่ามันคูชาร์ปเลยคูชาร์ปคูชาร์ปอย่าหน่อยเว้ยเฮียต่อสิบปั๊ดใหญ่ๆมันดูไม่ดีนะไอแซมอยากกลัวมันเป็นพ่อบ้านใหญ่มาก่อนไอแซมมึงสั่นไอแซมมึงสั่นเหรอเออเอาให้มันรู้ไปเลยแซมน้อง ผมทำหลายทีเรื่องเนี้ดอนเมืองไม่ไม่กว้างกูบอกให้ดอนเมืองไม่ไม่กว้างมันไม่กว้างพี่่แค้โดนแนมดอนเมืองไม่กว้างเลยไอเหี้ยดอนเมืองดอนเมืองไม่กว้างเนาะไอ้เหี้ยแล้วเขาตบไฟเดี้ยวใส่กูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจัดให้กูเลยนี่ไอพี่ตบไฟเลี้ยวกลับเลยเออแม่งตบไฟเลี้ยวใส่กูเลยเว้ยแนมเดี๋ยวมึตบไฟฉุกเฉินเลยเออเดี๋ยวมึงเล่นไฟฉุกเฉินเลยไล่นามากัะจอกจอกจอกก่อนไปตบคืนเลย แซมแซมก่อนก่อนก่อนเปิดไอ้นี่เอาอโมฟีนมาส่งได้ห้าสิบขวดมีเลโดก่อนเลยช่วงนี้เมื่อคืนด้วยเเฮ้ยออมฟีห้าสิบขวดใครยังไม่ส่งมึงเนี่ยนานแล้วนะเฮ้ยเพิ่งเอานี่ไปก่อนกระท่อมไปก่อนไอ้ซันเป่าอะไรน้องหนึ่งเก้าห้าพี่ประมาณแปดหนึ่งหนึ่งตกูดักเฮียแล้วะเนี่ยไอ้ซันข้าอยากกูให้มึงยังวะพี่ซันเยัอะไรพี่ซันยั่งหนึ่งเก้าห้าตัวกูดักอะไรวะเพื่ออะไรเพื่ออะไร อ๋อหนึ่งเก้าห้าใช่ไหมหนึ่งเก้าห้าพี่หนึ่งเก้าห้าอ่ะอบีบบีอยู่ไหนวะโอเให้หมดเลยนี่นึ่ใช่ไหมหนึ่งเก้าห้าพี่มึงมึงจดด้วยนะออันนี้ค่ายาห้ขวดกับที่ปนโอเวอร์มาแสนห้าพี่กอนพี่โอเคไปอ่านก่อนได้ไหม สองัเอียรสี่สี่ศูองเอามัาหต็มสี่ศูนย์มกินมาใหม่ทีกินมาใหม่อันนี้พี่เฉินได้แคปพีเอามาพี่ระดับบ้านอ่ะแคปพีร้ยี่สบแปยี่สิบเจ็ดเมตรโอเคฟังเพื่อนเอ้ยเอาไปเลยไม่มีใครจะเติมเติมถุงว่าต้อนหนึ้ยถุงเออเก็บไปอยู่เก็บไปอยู่เก็บเลยเอาเอก็เอาได้ครับพี่ผมหมดเลยหมืนเกลเลยหนึ่งสี่สามเพื่อนถุงเงาศมาตรงนี้ครับ ได้พี่ตาเล่นกูทะแล้วเดี๋ยวเจอเด็กผมส่งสารท้านลบเดี๋ยวพี่ตารอเด็กผมแป๊บเดียวครับ้นแหละแค่นั้นเดี๋ยวเจอกันแค่นั้นเฮียดอนเบอร์ไม่กว้างอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตาเจอเด็กผมแค่นั้นลรอเดียวรอบเดียวเด็กผมจัดให้จำๆเลยเจอกันเลยอันนี้เซตของรอมาฟากก้าวพี่หรือหรือว่าไม่ต้องหรือว่าเซตไปก่อนเลยเพราะเขาบอกเขาพร้อมวันนี้เขาทักมา ก็พี่บ้าเจ้าขเข<ร>าพร้มมอมวันน<อ> <มา S 2> ี้เ<ง>ขาก็เล่นวันนี้แหละเราเราตีมาพราก้าก่อนบัตไฟใช่ไหมเฮียอะไรนะครับบัตไฟก่อนดิบัตไฟต้องรอไอ้นีออ่เขาออกออกจากตู้ก่อนอ,ะอ,อ่ะรอหลุนลิออกรอหลนลิพี่มีเงินแดงป่ะน่ะเบิกเงินแดงสี่แสนไหมมีสี่ศูนย์สองผมขอเบิกเพาเวอร์ชไมาหน่อยดิเพราะว่าน้องๆได้ร็อคนึงร็อคนึงโอเคครับเป่าเป่าเปาก่อนที่ไม่เก็บเงินเกสี่ศูนยสองครับสี่ศูนสองมีใครมีเพาเวอร์ชดอีกปะก็มีปะสี่ศูนสองที่แบบเปิดได้นั่นมาได้มีเพาเวอร์ชดที่พี่มีสอง สองพันเก้าขอขอนหน่อยพี่ในกระเป๋าสี่เจ็ดสองพี่ทีละห้าสิบก็ได้ไม่ก็ทีละร้อยอะเยอะร้อยห้าไปเลยเอ้สนยสรุปมันไม่มีมันไม่มีบูปินใช่ป่ะวะไม่มีเลยหรือมันใช้บูปินไนี่นี่ได้ไม่ได้ใช่ไหมโอเคขวานละกันเอ่ะไปเท่านี้นะพอพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ันนี้พอแล้วเนี่ยสักกันขวานสามะเหรออืม มีมาดเชด้วยเราเราจะได้อาวุธอะไรกับเขาอ่ะพี่เดี๋ยวรอรอเขาขอรอเขาคอนเฟิร์มมาครับเพราะว่าเขาบอกอาอวนคนน้อยมากเลยเขามีอาวนยี่สิบกว่าชิ้นแล้วแป๊นึงบีบีจีมาขอคุยต่อบอกมีเรื่องสำคัญเก้าอี้ชัวร์โซนีกได้ไม่ก็จะเปิดเรามั้งเอาดิเอาดิเอาดิพี่เอาดิเครื่องกำลังติดนะพี่ผมได้หมดเออครื่องพวกมึงกำลังติดเลยนี่อารมณ์พวกมึงกำลังได้เลยไงเนี่ยกำกำกำลังมาไส้ดิพี่แม่งไปบุกแม่งบุกบ้านเราอ่ะใช่เหรอบุกบ้านเราดิเหรอ i yeah, don't yeah. believe yeah. yeah, in nee, destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy this legacy you gonna see what's left of me you gon' see success in me you ain't seen the rest i just wanna be the best at what i know awesome.